สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 147 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เปิดหมากมาม้าซ้ายกระบองคู่ พบต่อสู้ม้าเทียมโคนนายผล ส่งเบี้ยทิ่มริมไปในเบื้องต้น ม้าโดดพ้นข้ามฟากจากที่มา กินแลกกันมิหวั่นพรั่นอันใด ทิ้งมาใส่หนีไปตามประสา เม็ดประจำตำแหน่งแกร่งแรงกล้า โคนไล่ตาเรืออยู่กอบกู้ทาง เรือพร้อมรบประกบกันต่อสู้ โคนไล่บูอย่าอยู่ขู่ขัดขวาง ทิ่มริมสูงใส่ต่อเรือจ่อวาง แลกออกบ้างเรือว่างยึดทางคลอง เม็ดกินขึ้นขุนย้ายคลายตากด เรือจ่อจดขุนหนีครั้งที่สอง เบี้ยกินมาม้าวกโดดปกป้อง โคนกินล่องคล่องก่อนย้อนเป็นที ม้าไม่สนโคนดิ้นกินต่อไป กินก่อนใช้เรือจดกดจ่อจี้ รุกเข้าสวนด่วนขุนวุ่นรีบลี้ เม็ดเจาะตีที่ม้าตาคว้าชัย โดนสะกดขยับกลับก็ยาก ต้องพลัดพรากจากกันหน้าหวั่นไหว มีตาบุกรุกโคนป้องเอาไว้ ก็ยังได้ม้าอยู่เกินกู้คืน
ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ